ทนายณัฐนะครับ สาระข้อกฎหมายที่จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็คือว่าตำรวจยึดโทรศัพท์มือถือ iPad โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ได้หรือไม่ ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ เช่น ปปส ดี เอส ไอ ปปช เนี่ย เขาจะบังคับข่มขู่ให้เราเนี่ยบอกรหัสผ่านหรือ password ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ iPad ถ้าเราไม่ยินยอมเขาจะบังคับให้บอกได้หรือไม่ เอาตามหลักกฎหมายเบื้องต้นก่อนนะว่า ถ้าเราเป็นคนปกติเนี่ย คุณจะมายึดมือถือของเราเนี่ย โทรศัพท์ทรัพย์สินของเราเนี่ย ตำรวจจะต้องมีหมายค้นก่อน แต่ถ้าตัวเราเป็นผู้กระทำความผิด อ่า มีความผิดซึ่งหน้ากระทำความผิดทางอาญา อันเนี้ยเขายึดโทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบได้ โอเค แต่นะครับ ข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ ในโน้ตบุ๊ก ใน iPad ที่มันเป็นเกี่ยวกับไฟล์เสียง รูปภาพ ข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลของเราเนี่ย อย่างนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐตำรวจจะต้องขออนุญาตต่อศาล เพื่อเข้าถึงระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรา ต้องขออนุญาตศาลก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเข้าไปล้วงข้อมูลของเราโดยที่เราไม่ยินยอมนะ ถ้าเราไม่ยินยอม คุณจะบังคับ คุณจะหลอกลวง คุณจะข่มขู่ ขอ password ขอรหัสผ่านของเราเนี่ยไม่ได้ ถ้าคุณกระทำไปโดยที่เราไม่ยินยอม จะถือว่าพยานหลักฐานนั้นได้มาโดยมิชอบ ห้ามมิให้ศาลรับฟัง ถ้าสู้คดีกัน มีโอกาสที่ศาลท่านจะยกฟ้องสูง เพราะถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยมิชอบนะ เข้าใจไหมครับ คำว่าข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องขออนุญาตต่อศาลตามมาตรา สิบแปด สิบเก้า ในพรบคอมพิวเตอร์เขากำหนดเอาไว้แล้วนะครับ